You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me. I surrender my heart. I was yours from the start. Together we will be stronger than all. We can sway but never fall. You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me. Sunshine, hey, you are the sunshine, sunshine, sunshine. You are my sunshine, sunshine on a rainy day.
นี่นะรถมาแล้วลูกเก็บร่มเลยลูกเอาร่มมาให้มาม่าค่ะ มาแล้วมาอยู่ในร่มกับมาม่าปิดร่มเลยลูกปิดร่มปิดร่มเลย
You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me.
เดี๋ยวรีบเอาของไปให้พี่ออยกันค่ะ แล้วก็กลับมารอแม่บ้านมาทำงานนะคะ
I surrender my heart. I was yours from the start.
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพี่ออยแล้วนะคะ แล้วแบบฝนตกหนักมาก จะต้องรีบวิ่งเอาของขึ้นไปให้ แล้วก็รีบกลับบ้านแล้วค่ะ
You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here.
มาถึงบ้านทันแม่บ้านมาพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวรีบลงไปเปิดประตูให้เขาก่อนนะคะ ได้เวลาทำงานแล้วค่ะ ก็จะมีผู้ช่วยคือลูมินะคะ ที่จะชอบมาอยู่ห้องนี้เป็นเพื่อนค่ะ งานนะคะก็จะเริ่มจากการเช็คว่าประมูลได้อะไรบ้าง แล้วก็สั่งของตอบข้อความแพ็คของส่งของ คืองานมันจะหลากหลายค่ะ แต่ว่ามันไม่หนักนะคะ แต่มันแค่ยุ่ง อาหารว่างช่วงพักทำงานนะคะ ก็วันนี้จะกินไอติมค่ะ เป็นไอติมเมลอนปังนะคะ อันนี้เหมือนกับเขาว่ามันออกใหม่ค่ะ แล้วมีแบบชูโรงว่าทำจากเนยของฮอกไกโด คืออะไรที่เป็นแบบนมเนยใส่ชื่อฮอกไกโดขึ้นไป เดี๋ยวมันจะแบบดูน่าอร่อยเองอะค่ะ ได้ยินเสียงแกะห่อนี่ก็แบบมาทันทีเลยนะคะ โดราจังเจ้าเก่า อันนี้เป็นไอติมนะคะ แต่แบบขนมปังมากๆเลยค่ะ ขนาดใหญ่ด้วย ก็เหมือนกินขนมปังเมลอนปัง แล้วก็ข้างในมีไอติมเป็นไส้ไอติมอะค่ะ พูดง่ายๆคือกินขนมปังเมลอนที่มีไส้เป็นไอติมค่ะ อร่อยค่ะอันนี้ ชอบเลย กินไอติมแล้วก็จะมากินเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็เป็นเครื่องดื่มซอฟต์ครีมรสช็อกโกแลตด้วยค่ะ อันนี้ค่ะมันก็คือ ซอฟต์ครีมที่ละลายแล้ว เอามาใส่แก้วแล้วก็เอามาดูดค่ะ สรุปมันคือซอฟต์ครีมที่ละลายแล้วเลย รสชาติอย่างนั้นเลยค่ะ
Stronger than all. We can sway but never fall. You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me. Sunshine, hey, you are my sunshine, sunshine.
Sunshine, you are my sunshine. Sunshine on a rainy.
ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องผลการเรียนของเด็กญี่ปุ่นนะคะ อันนี้คือใบผลการเรียนที่เขาแจ้งมาค่ะ ของเรโอกับริคุนะคะ คือพอเราเปิดมานะคะ มันจะไม่มีเกรด1เกรด2เกรด3เกรด4นะคะ จะเป็นแบบว่า อย่างเขาจะแบ่งเป็นวิชานะคะ วิชาภาษาญี่ปุ่น เลข สังคม ดนตรี แล้วก็ศิลปะ แล้วก็พละ มีอยู่วิชาเท่านี้ค่ะที่เรียน แล้วก็จะมีแค่บอกว่าทำได้ดีมาก ถ้าตรงกลางก็คือทำได้ และอันสุดท้ายนี้คือแบบพยายามอีกนิดนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ของริคุ ริคุเขาก็จะแบบไม่ค่อยถนัดอะไรเลย <laughs> จะพอได้บ้างประมาณแบบศิลปะกับเอาศิลปะอย่างเดียวที่พอได้อะซึ่งในแต่ละวิชานะคะ เขาก็จะแบบว่าพูดในถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าไม่ได้มาแบบว่าด้วยคะแนนนะคะ อย่างเช่นถ้าเมืองไทยเราก็จะประมาณว่าภาษาไทยได้คะแนน 90 เต็ม100ได้เกรด4อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่นะคะ คือการประเมินจากความเข้าใจในวิชานั้นๆนะคะ ชั้นเรียนแบบป.1 ป.2 มันแบบเป็นชั้นของเด็กเล็กใช่ไหมคะ แบบเพิ่งเข้าจากอนุบาลมา เราจะมาแบบเกรด4เกรด3อะไรกันเนี่ย ก็จะดูแบบดูเครียดกับการเรียนเกินไป เขาก็เลยแบบว่าไม่มีการจัดอันดับไม่มีอะไรทั้งนั้น แค่ว่าหนูทำได้หรือหนูต้องพยายามอีกนิดเท่านั้นค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นประมาณเหมือนถ้าเมืองไทยก็จะเรียกว่าจิตเกี่ยวกับอะไรคะจิตพิสัยหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันก็มีหลายอย่างแบบความมั่นใจในตัวเอง เรื่องเกี่ยวกับความรับผิดชอบอย่างถ้าเกิดเรามีวงกลมเนี่ยแปลว่าในเรื่องนั้นๆทำได้ดีโดดเด่นออกมา แต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีอะไร คือที่ขู่นี้จะได้เรื่องว่าสุขภาพแข็งแรง แบบว่าเก้งกี่ก็คือแบบว่าเขาเรียกอะไรแข็งแรงร่าเริงแจ่มใสประมาณนี้กับเรื่องของเซกินินก็คือเรื่องของความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้2อย่าง ส่วนอย่างอื่นก็โอเคธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย แต่2อย่างนี้คือเด่นขึ้นมา คือมีก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ว่าแบบจะแบบดูเหมือนจะทำไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรอะค่ะ เพราะว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปได้ เราไม่มากดดันอยู่แล้วว่าหนูต้องสอบให้ได้คะแนนดีๆ ต้องได้เกรด4อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีอะค่ะ และเราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าเพื่อนใครได้สอบได้อันดับ1หรืออะไรเงี้ยไม่มีนะคะ มีเท่านี้เลยค่ะ แล้วพอเป็นเด็กป.5 นะคะป.5 เนี่ย มันจะแบบว่ามีความละเอียดขึ้นมาหน่อยดูค่ะ วิชาก็ละเอียดขึ้นมานะคะป.5 เรียนอะไรบ้าง ภาษาญี่ปุ่น สังคม เลข วิทยาศาสตร์ ดนตรี ศิลปะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าใช่วิชางานบ้านนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายวิชาพละ แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษ มันจะเพิ่มขึ้นมาคือมีเป็นตัวเลขนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่มันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรกับวงกลมหรอกค่ะ 3 นี่ก็คือว่าทำได้ดี 2 ก็คือโอเคทำได้ ส่วน 1 ก็ พยายามปรับปรุงอีกนิดนึงนะ ของเลโอเขาก็จะเป็นเด็กกลางๆนะคะ สังเกตจากแบบนี้ได้แบบว่า กลางมากกลางมาตลอด แล้วก็จะมีที่เด่นขึ้นมาว่าทำได้คือศิลปะนะคะ แล้วก็กลางกลางต่อไป ประมาณเนี้ยค่ะ คือเราดูว่าเราก็ไม่ซีเรียสไม่ต้องมีคะแนน ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น แค่นี้เราก็โอเครู้แล้วว่าลูกเราอะโอเค พอเรียนได้เนาะ ไม่อะไรมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็แบบว่าถนัดเก่งเด่นขึ้นมาด้านไหน คือมันก็จะแบบว่าเด็กคนไหนเขาเด่นด้านอะไรก็เขาก็เซนเซเขาก็จะเขียนวงกลมตรงนี้ให้นะคะเลโอก็จะเด่นในเรื่องน่าจะเป็นแนวกับความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็ ริเริ่มทำสิ่ง ต่างๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของศิลปะด้วยค่ะ คือเขาจะแบ่งเป็น3เทอมนะคะ นี่ก็อย่างอันนี้ก็เห็นว่า จำนวนเวลาที่เรียนนะคือ 97 วัน แล้วก็ไม่มีขาดเลยไปโรงเรียนทุกวันค่ะ มีเท่านี้เองค่ะ 3 เทอมก็ได้มา 3 ใบอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แค่ดูว่าลูกเราพอทำได้ทำไม่ได้อะไรก็ว่าไปค่ะ
You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me.
เลโอกับลิคุนี่เขามีเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะคะ บีกับนินาก็เลยจะไปอีออนกัน2คนค่ะ โอ้โห แล้วเอาจักรยานมาจอดตรงนี้มันอันตรายนะคะเนี่ย เดี๋ยวเอาย้ายจักรยานเด็กก่อนค่ะ
And all. We can sway but never fall. You are my sunshine on a rainy day.
มาซื้อของที่อีออนกันอีกแล้วนะคะ
Takes my breath away.
In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me. Sunshine, hey, you are my sunshine, sunshine, sunshine. You are my sunshine, sunshine on a rainy day. Sunshine on a rainy day. You are my sunshine, sunshine.
คือช่วงเนี้ยค่ะก็จะแบบว่ามาซื้อขนมบ่อยนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าสั่งขนมกล่องสุ่มอะไรต่างๆค่ะ ก็เลยได้มากันแทบทุกวันนะคะ คือมันแบบว่าขนมญี่ปุ่นมันมีหลายอย่างแล้วแต่ละที่มันวางขายไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการสั่งกล่องสุ่มมันก็จะเป็นอะไรที่แบบได้หลากหลาย แล้วก็ได้ขนมในช่วงนั้นเยอะที่สุดค่ะ น้ำจิ้มต่างๆนี่ก็มีเยอะมากนะคะ เช่นพวกน้ำจิ้มเนื้อย่างเนี่ยค่ะ คือน้ำจิ้มเนื้อย่างเนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้อนะคะ ส่วนใหญ่มันจะแบ่งเป็นรสแบบรสแบบไม่เผ็ดมาก รสปานกลาง แล้วก็รสเผ็ด ซึ่งจริงๆไอ้คำว่าเผ็ดของเขาเนี่ยมันไม่ได้เผ็ดนะคะ มันแค่ไม่รู้ยังไงก็มันไม่ได้เผ็ดอะค่ะ มันจะแบบแบ่งเป็น3รสนี้ หลากหลายยี่ห้อค่ะ ส่วนใหญ่ก็รสชาติก็ จริงๆก็คล้ายๆกันนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบยี่ห้อไหนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำสุกี้ยากิแบบญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ไปผสมน้ำ แล้วเราก็จะสามารถทำสุกี้ยากิญี่ปุ่นได้ทันที โดยการเอาเนื้อและผักใส่ลงไปจบค่ะ อันนี้ง่ายสุด ส่วนอันนี้ก็เป็นปง ชาบู ก็คงจะเป็นน้ำจิ้มชาบู หรือว่าเป็นปงสึที่เอาไว้จิ้มชาบูนะคะ ก็จะออกแนวเปรี้ยวๆหน่อย อันนี้เป็นน้ำจิ้มงาค่ะ คือสามารถใช้ได้หลายอย่างนะคะ กินกับสลัดก็ได้ หรือเอาไปจิ้มชาบูก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเทริยากินะคะ แค่เอาไปราดบนเนื้อไก่ เราก็จะทำเทริยากิได้อย่างง่ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มโชกายากินะคะ หรือน้ำจิ้มขิงค่ะ ก็แค่เอาไปผสมกับเนื้อ แล้วก็เอาไป ย่างผัดได้เลยค่ะ แล้วมีน้ำจิ้มสเต็กนะคะ อันนี้แบบอย่างง่ายค่ะ แค่เอาเนื้อไปปิ้งๆย่างๆ แล้วก็เอามาจิ้มน้ำจิ้มนี้ เราก็จะได้กินสเต็กทันที
You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me. I surrender my heart.
โอเค ถึงแล้วไปเราไปซื้อแม็กแล้วก็ กลับบ้านกัน
I was yours from the start. Together we will be strong.
เขาเริ่มวางของเล่นเต็มแล้วลูก ของเล่นวันคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย เตรียมตัวให้แบบพ่อแม่มาซื้อให้ลูกสุดๆ ใช่เห็นไหมนี่นะ เริ่มมีความคริสต์มาสแล้ว แต่ก็เป็นช่วงที่ชอบที่สุดเลยนะคะ คริสต์มาสเนี่ย
ママ、
นี่นะก็จะได้มาลุ้นอีกแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้ตุ๊กตาตัวไหนกัน
ママ、リナが欲しいのこれ。
จ้ารอดูนะจ๊ะจะได้ไหม
じゃあママがどれがいい？
ฮะคราวนี้มาม่าอยากได้น้องแพนกวินน่ะ หรือไม่ก็น้องคนเนี้ยสองคนเนี้ย
どっち？
ทาดา สัปดาห์นี้เราได้ตัวนี้ค่ะ น่าจะเป็นกวางนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งดูหน้าตาตลกตลกบ้างเล็กน้อย แล้วก็ได้ตัวนี้ค่ะ ตัวเสือ อันนี้สวยนะคะ ตาสีเขียวอ่ะ ตาสีสวย เย้ได้ไม่ซ้ำเลยดีใจ <laughs> แต่เป้าหมายของเรายังมีนะคะ เป้าหมายของเราคือเพนกวิน
You are my sunshine on a rainy day.
พอเราผ่านร้านที่นี่นะชอบนะคะ ต้องขอแวะค่ะ
ママ、ここ見たい。
อันไหนอีกล่ะ แล้วก็ต่อไปก็มาซื้อข้าวสเต็กให้ป้าป่าค่ะ
I surrender my heart. I was yours from the start. Together We'll be stronger than all. We can sway but never fall. You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love.
ทุกคนไปเรียนคุมงลูก ป้าไปเรียนคุมงแล้ว
With me. Sunshine, hey, you are my sunshine, sunshine, sunshine. You are my sunshine, sunshine.
ส่งเด็กไปคุมงเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับบ้านมาเคลียร์งานค่ะ และเดี๋ยวค่อยไปรับนะคะ พอเด็กเขาโทรมา ทำงานกันก่อนดีกว่า ของยังก็กองเต็มห้องเหมือนเดิมค่ะ
You are my sunshine on a rainy day.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จันเน
I'm free as long as you're here with me. I surrender my heart.